ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพบกับช่องสองพี่น้องตระกูล like กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวทั้งสกุชชี่ใหม่และเก่านะคะ ก็ดูกันเลยสกุชชี่ใหม่ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือสกุชชี่จำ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  เป็น เหมือน อะไรสักอย่างนี่แหละเหมือนขวดนมนะแต่มันไม่มีจุก นี่นะคะของแท้นะแพ็กเกจไม่รู้มันหายไปไหนน่าจะอยู่ที่โรงเรียนนะคะแล้วก็มาดูความ slow กันเลย คือแบบว่าอยากจะบอกจริงๆว่ามัน slow นะ slow มาก แต่ก็ไม่มากนะกะค่ะ นี่ค่ะเริ่ม slow หมุน ลายเส้นไม่รู้อยู่ไหนนะคะ หาลายเส้นมา ไม่เจอนะ แต่ไอตรงตรงเนี้ย slow มากสังเกต ดูไหม น้องเขาร้อง พี่พอดีว่าเมื่อกี้นี้เราเผลอไปแกล้งน้อง เนี่ย เนี่ยค่ะ slow นี่นะคะก็คือสกุชชี่ตัวใหม่ของเรา เย่ต่อไปนะคะชิ้นเก่าก็จะมีนี่เลยค่ะ ปังเปิ้ลแคบีเบอร์ซันนะคะ อันนี้คงจะขาดแล้ว ต่อไปนะคะเป็นชินี่สตรอเบอรี่นะคะ หาพีชไม่เจอนะ แล้วก็ชิ้นนี้ค่ะผักกาด ตั้งแต่ที่เราลงคลิปไปไม่มีใครกดแชร์กด like กด subscribe ให้เราเลย เสียใจ อันนี้ก็เริ่มไม่ slow เลย ให้เทียบดูตัวนี้ slow กว่านะหนึ่งสองสาม ค่ะร้อน และที่ทำไม่ได้เดียว กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่า Baby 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 ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย